มีดราม่าการเปิดแฟลชในงานคอนเสิร์ต คือก่อนหน้านี้เราอ่านไปละว่ามันมีทวีตหนึ่งนะครับ บอกว่าเฮ้ยเปิดแฟลชตลอดเวลา แล้วก็รบกวนมาก พยายามสะกิดบอกแล้วก็ยังไม่หยุด ซึ่งหลายคนก็เอาไปเชื่อมโยงกับทางคุณจันจิ เพราะคุณจันจิเนี่ยก็มีการอัพคลิปแล้วมีการเปิดแฟลชแล้วก็ถ่ายคลิปกัน คุณจันจิรีบออกมาขอโทษ แต่ประเด็นก็คือว่าคุณจันจิบอกว่าต้นคลิปอันเอ่อต้นทางทวิตอันนั้นเนี่ยนะที่ได้ทวิตใน X นะแล้วก็บอกว่าสะกิดไปแล้ว คือคุณจันจิเนี่ยบอกว่าไม่ใช่เขา เพราะเขาไม่ได้รับการสะกิดสะเกาหรืออะไรใดๆ แต่เขาออกมาขอโทษ เพราะว่ามีการเปิดแฟลชตรงนั้นในงานคอนเสิร์ตจริง แล้วคุณจันจิก็น้อมรับคำขอโทษออกมา แต่ก็บอกว่าไม่ใช่ต้นทางที่มีคนมาสะกงสะกิดใดๆ คนละคนกันกับที่เอ่อเขาโพสต์ใน X โอเคนะ แยกเป็นสองประเด็น ขอโทษที่เปิดแฟลชแต่ว่าไม่ใช่เคสที่สะกิดแล้วคุณจันจิไม่หยุด นึกออกไหม คือถ้าสะกิดคุณจันจิคุณคุณจันจิพร้อมหยุด แต่ไม่ได้สะกิดคุณจันจิ โอเค ตามนี้